สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังค่ะ ก็แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ วันนี้มีแนวทางหวยลาวพัฒนามาฝากค่ะ ของวันที่ 10 เดือน 10 ปี 65 ทุกคนสวยจังวันที่ ไม่ใช่ 10 จะมาบ่เนาะ เอาสวยเด้ทุกคนดูวันที่นะคะ ดู 1010 โอ้ มันจะอะไรขนาดนั้นวันออกพรรษาด้วยนะคะ ก็มาดูกันค่ะ วิ่งแอดให้ไปที่ 567 นะคะ 567 ค่ะ จับคู่ให้ไปที่ 5 9 6 5 6 9 7 9 7 6 5 0 6 0 9 0 7 0 5 5 6 6 9 9 7 7 พรุ่งนี้ระวังเบิ้ลค่ะ 5 6 7 ชน 2 สูตรนะคะ 5 6 7 ชน 2 สูตรค่ะ หวยลาว แอดไม่รู้ว่าเขาจะจับคู่กันเองหรือเปล่านะคะ เหมือน 1 2 3 ที่ผ่านมานะคะ แอดไม่รู้ว่าจะเป็น 5 6 5 7 6 7 อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ แต่สูตรออกมาเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ จะมา 5 5 5 6 6 7 7 หรือว่าจะมา 5 6 ตัวเดิม 6 7 แล้วก็ 5 7 5 7 แอดไม่ได้เขียนลงไปให้นะคะ ก็อยู่ที่ทุกคนแล้วค่ะ เพราะว่าจับคู่ไม่เข้ามา 3 งวดแล้วหรือเปล่านะคะ จับคู่อะเนาะไม่เข้ามา 3 งวดแล้วค่ะ แต่เลขวิ่งอะเข้าค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ เพราะว่าจับคู่ตรงนี้มันไม่เข้าเนาะ แต่ส่วนตัวแอดก็ไปอย่างนี้แหละค่ะ แล้วก็จะเพิ่ม 57 ไปตัวหนึ่งนะคะ ถ้าคิดว่ามันเยอะไปก็ลองเลือกดูค่ะ แอดก็ไม่รู้จะว่ายังไงเนาะ แอดกลัวมันมา มันกลัวมันจับคู่กันเองค่ะ กลัว 67 56 57 เนี่ยจับคู่กันเองค่ะ ความรู้สึกมันบอกอย่างนั้นนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ก็หลายตัวเนาะกลับไปกลับมาชัวร์จริงๆก็คือในตารางเลยค่ะ นะคะตามสูตรก็มาอย่างนี้เนาะในตารางก็มี2 8 7 0 6 9 5เนี่ยค่ะ7 5 8 6 8 9 2 0เนี่ยค่ะ แอดจับให้8ชุดนะคะ8ชุด8ชุด2 8 7 2 8 5 2 6 7 2 6 5นะคะเห็นไหม6 7 6 5ทุกคนมันมาเด่นค่ะมันมาเด่นในตัวนี้นะคะ0 8 7 0 8 5 0 6 7 0 6 5ค่ะ ไม่รู้พรุ่งนี้จะเบิ้ลไหมนะคะถ้าใครพอมีทุนใคร ก็กันไว้กันหน่อยค่ะส่วนตัวแอดก็กันอยู่แล้วค่ะ เพราะว่ามัน5 5 6 6 7 7มันมาชนกันค่ะทุกคน ก็ไม่รู้จะยังไงเนาะ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ อันนี้ไปได้ตลอดถ้าไม่ชอบชุดที่แอดจับให้นี้นะคะไม่ชอบใช่ไหมก็มาเลือกเอาตรงนี้เลยหรือเลือกในตารางค่ะแม่นสุดแล้ว ถ้ามาได้จะมาตัวไหนนะคะแอดจะให้ดู แอดสังเกตดูนะคะเข้าบนมา4งวดแล้วค่ะสูตรนี้นะคะเข้าแต่บนมา4งวดแล้วค่ะ นี่นะคะงวดก่อนก็ถ้าใครชอบ2ก็แอดให้ไป1 2 3ใช่ไหมก็มานี่เลยค่ะ ถ้า2 2ก็จะมาได้แค่นี้ค่ะ2 1 2 2 2 3ค่ะ จับตามนี้นะคะแอดเอา5 6 7นั่นแหละค่ะ มาเอา1กับ0มาจับใส่ค่ะมาลองดูนะคะก็เหมือนที่ทำให้ดูทุกงวดอะเนาะ แอดรู้สึกว่าวันนี้แอดจะอธิบายงงๆ เนี่ยค่ะมาบนอีกแล้วนะคะ2 3นะคะ5 2 3นี่ก็เข้าไปนะคะของงวดก่อนมาดูงวดนี้กันค่ะถ้าใครชอบ1นะคะ งวดวันจันทร์ที่10ตุลาคมนะคะ65นะคะใครชอบ1ก็จะมาได้15 16 17ตามสูตรของแอดนะคะ ถ้า5 6 7ไม่หลุดจะมาได้แค่นี้ค่ะตามสูตรแอดนะสูตรแอดค่ะ ถ้าชอบ2ก็2 5 2 6 2 7นะคะชอบ3ก็3 5 3 6 3 7นะคะชอบ4ก็4 5 4 6 4 7ชอบ5ก็5 5 5 6 5 7ชอบ6ก็6 5 6 6 6 7ชอบ7ก็7 7 7 5 7 6 7 7ค่ะ ชอบ8ก็85 86 87นะคะ ชอบ9ก็95 96 97ชอบ0ก็05 06 07ค่ะอันนี้ก็อยู่ที่ดวงแล้วนะคะถ้าไม่ชอบ ชุดที่แอดเอามาประกบคู่ให้อะค่ะ เพราะว่าชุดมาประกบคู่หลุด 3-4 งวดแล้วมั้งคะถ้าแอดจำไม่ผิดนะคะที่เอามาประกบคู่ให้อะค่ะ แต่ตัววิ่งยังไม่หลุดนะคะ 4-5 งวดที่ผ่านมานี้นะคะ ก็ลองเอาไปพินิจพิจารณากันดูค่ะ นี่นะคะตัวที่แอดเอามาทำเป็นเลขวิ่ง เขียนไกลกันจัง ก็มาดูกันค่ะสูตรที่แอดเอามาทำเป็นเลขวิ่งนะคะเข้ามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 งวดผิดไป3งวดนะคะ29 งวดเนาะทั้งหมด29 งวดผิดไป3งวดค่ะ ก็เข้ามาแล้ว26งวดนะคะ อันนี้แอดนับมาตั้งแต่งวดที่1049นะคะ29งวดเข้ามาแล้ว26งวดนะคะหลุดไป3งวดค่ะนี่มาดูกันค่ะ อ๋อนี่นางเพิ่งจะหลุดไป7959เนี่ยค่ะ นางมาบนตลอดเลยนะคะ1 2มาบนได้1 2 3 4 5 6งวดแล้วค่ะมาบน6งวดแล้วค่ะลองเอาไปพิจารณากันดูนะคะงวดนี้ให้5 6 7ที่แอดเอาไปให้เป็นเลขวิ่งนั่นแหละค่ะ ก็ถ้าใครไม่ชอบที่แอดจับคู่ให้อะเนาะก็ลองหาในที่แอดทำให้ดูอะค่ะ ก็ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะแอดก็ให้เป็นแนวทางนะคะนี่ค่ะ29งวดหลุดไป3งวด เข้ามา26งวดค่ะ มีงวดนี้นางจับคู่กันเองเลยนะคะ2 3ค่ะ ทำไมไม่ออก6 1 2 3เนาะ เอาไว้ดูกันค่ะ ใครจะเอาไปซื้อยังไงก็ลองพิจารณากันดูค่ะ แอดก็พิจารณาวิเคราะห์ก็ทั้งในตารางทั้งจับคู่ทั้งก็ในนี้ด้วยค่ะ ก็วิเคราะห์ไป คัดเลขออกไปค่ะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางดูนะคะ มาลุ้นกันในตารางจะแตก3ตัวไหมนะคะ ไม่แตก3ตัวมา 2-3 งวดแล้วเนาะ มีแต่เข้า2ตัวค่ะ ลองเอาไปพิจารณากันดูค่ะ ในตาราง 2 8 7 0 6 9 5 ค่ะ 0695 นะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะหวยลาว ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเหมือนเดิมค่ะ ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ พรุ่งนี้มีกี่หวยก็ขอให้แตกให้หมดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ